สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ห้องแลบที่เมลเบิร์นนะคะ วันนี้มุกก็จะมาทำเมนูที่ทุกๆคนนะคะ เรียกร้องให้มุกทำค่ะ นั่นคือเมนูที่มีชื่อว่ามอคคาชิโน่นั่นเองค่ะ
เมนูมอคค่าร้อนนะคะก็เป็นเมนูยอดฮิตประจำเมลเบิร์นเหมือนกันค่ะมอคค่าร้อนเนี่ยก็จะมีส่วนผสมเลยนะคะที่เป็น base ก็คือกาแฟหนึ่งช็อตแล้วเราจะสามารถเลือกทำได้สองแบบนะคะวิธีที่มุกทำในคลิปนี้นะคะเป็นวิธีที่เราจะใส่ผงช็อกโกแลตลงไปตีกับนมสดนะคะเพื่อให้ออกมาเป็นนมช็อกโกแลตหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ช็อกโกแลตซอสนะคะลงไปพร้อมๆกันกับช็อตกาแฟนะคะแล้วก็คนก่อนหลังจากนั้นก็ตีนมสดตามปกติและก่อนเทก็โรยด้วยผงช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งค่ะก็จะได้แล้วมอคค่าร้อนค่ะ โดสของมุกวันนี้นะคะในการทำมอคค่านะคะก็คือ ยี่สิบจุดห้ากรัมนะคะเดี๋ยวเรามาชั่งโดสให้เป๊ะกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆกดออกมาจากเครื่องบดแล้วน้อยไปนะคะก็กดเพิ่มถ้าเกิดว่าเยอะไปก็ตักออกง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ตอนนี้โดสของเรานะคะก็เป๊ะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเราจะเกลี่ยกาแฟนะคะให้หน้าเนี่ยเรียบทั่วกันหลังจากนั้นก็กดกาแฟก่อนที่จะนำเข้าเครื่องชงเพื่อชงกาแฟต่อไปค่ะ
ที่เราใช้ทำมอคค่านะคะ ก็จะเป็นแก้ว ห้า ออนซ์ค่ะ ปึ๊บ
ก่อนที่เราจะใช้ก้านสตีมนมทุกครั้งนะคะเราต้อง purge หรือว่าไล่อากาศออกจากก้านสตีมนมก่อนทุกครั้งค่ะ เมื่อสตีมนมเสร็จแล้วนะคะก็ใช้ผ้าที่ใช้เฉพาะเช็ดก้านสตีมนมเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ purge เพื่อเป็นการไล่นมออกจากก้านสตีมนมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราก็ต้องก่อนเทนะคะ เราก็ต้องโรยผง ช็อกโกแลตด้านบนนะคะ นี่นะคะ นมที่เราตีมาได้นะคะ ก็จะเป็นนมแบบ chocolate milk เลยนะคะ เพราะว่าเราผสม ช็อกโกแลตลงไปในนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็แบ่งนมตามปกติ มีการเหยาะผงช็อกโกแลตด้านบนลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะทำมอคค่าค่ะ อืม อร่อยอะดีอะ อืม ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูมอคคาชิโน่หรือว่าเมนูมอคค่านะคะ หน้าตาของกาแฟนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ อืม อร่อย อร่อยจริง เมนูต่อไปนะคะ ถ้าอยากดูเมนูอื่นเมนูอะไรนะคะ ลาเต้ piccolo มอคค่า short แม็ก long แม็ก long black ice latte ice coffee หรือว่า affogato ก็ request มาได้ด้วยการคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ แล้วมุกจะมาตอบแล้วก็เลือกเมนูที่มีคนคอมเมนต์มากที่สุด แล้วก็จะได้ทำเป็นคลิปต่อไปค่ะ happy เมนูต่อไปรับอะไรดีคะคุณลูกค้า